ป๋าเทพ โพธิ์งามไม่ยอมทนถูกด่าชี้แจงแล้ว หลังชาวเน็ตขุดแฉภาพเก่าทำขนมเปี๊ยะด้วยมือเปล่า ซึ่งล่าสุดทางด้านป๋าเทพนั้นไม่ยอมทนถูกด่าออกมาชี้แจง ซึ่งงานนี้ทางด้านเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ได้มีการระบุข้อความเอาไว้ มีลูกค้าหลายท่านฝากให้แอดมาชี้แจง เกี่ยวกับภาพที่ป๋าทำขนมด้วยมือเปล่า ที่ถูกแชร์ไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาครับ ภาพนี้เป็นภาพเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว สมัยอยู่ที่แถวศาลายา เป็นภาพที่ป๋าลองสูตรขนมของป๋าเองแบบไม่ได้ออกขาย แอดยืนยันได้อย่างแน่นอน แต่ก็เข้าใจได้ครับ ว่าต้องมีบ้างที่บางกลุ่มไม่ชอบก็เลยโจมตีด้วยการขุดภาพเก่ามาดิสเครดิตกัน ถึงแม้ว่าขนมเปี๊ยะขั้นเทพจะเป็นเพียงธุรกิจครอบครัวขนาดเล็ก ไม่ได้เป็นระบบอุตสาหกรรม แต่ทางร้านก็พัฒนาและฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน ณ สถานที่การผลิตบนพื้นที่ของเราเอง ที่ไร่ป๋าเทพ จังหวัดราชบุรี ซึ่งเพิ่งย้ายมาผลิตได้ที่นี่ประมาณปีกว่าๆ ขนมเปี๊ยะขั้นเทพสร้างงานสร้างอาชีพ ให้กับชาวบ้านในชุมชน แม้เป็นธุรกิจเล็กๆ แต่ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านมั่นใจ ว่าขนมเปี๊ยะขั้นเทพใส่ใจและดูแลทุกขั้นตอน และทุกกระบวนการผลิตให้กับลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับ นั่นเองล่ะค่ะ